โว้ <laughs> ลงเลยครับ เขียวเขียวเขียวออกไปไหมเข่าตรงๆเข่าทางนี่ไหม
เพราะว่ารถมันโยก
เออ โอ้อยู่เลยทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถไถ <laughs> คราวนี้มิดล้อเลยครับ รถไถช่วยดันตูด <laughs> เอาเบียร์น้อยลากบ่ เอาเบียร์น้อยลาก เบาเบาลูกพี่เบาโอ้ยมาแรงเหลือเกิน มันเบรกอยู่ไหมนั่น
ไปโดนโยกไปก่อน
เอากลับลำก่อนเบียร์น้อย
โอ้โอ้โอ้
<laughs> เรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อย <laughs> โอ้เรียบร้อยเลยมากลับลำ <laughs> เกมคู่เลยครับทีนี้ ครับ
ถอยลงได้
<laughs> คราวนี้เกมคู่เลย มิดล้อคู่เลยครับ มาดันตูดให้เบียร์น้อยก่อนครับ เอาเอาเอา โว้ยแรงเลย ต่อไปทั้งดึงทั้งดันครับ เบียร์น้อยจะไปลากเขียว งานนี้ งานนี้บอกเลยต้องใช้สลิงแล้วครับ
เดี๋ยว มันก็มีบอกของ
ว่าไม่มีนะ
บอกของของไหน
พี่พี่เอ๊ะพี่
ว่าได้พี่
ถอดก้อนมาได้ดิ
เอาเกียร์มาต่อกันชนออก
ตรงนี้กุญแจวะ
เอาตัวไหนพี่คุณ
สี่ เบอร์ที่สี่มันถอดเลยกันส้นถอดไปอยู่เลย
ไอ้ถอดมันหนีเดี๋ยวไป
เรื่อยเลย มันนานี่ว่องไม่ใส่ดอก
<laughs> เอาหลบรถก่อนเบียร์น้อย
ตามเยอะมีเบอร์ที่สี่
วุ่นวายเลยครับวันนี้ครับ วุ่นวายเลย <laughs> รอบนี้ความบันเทิงนี่อยู่ที่ทีมงานบอลูกเรืองทรัพย์นะครับจัดหนักจัดเต็มครับ เบียร์น้อย
ครับ
รถในเครื่องเท่าไหร่
เครื่องร้อยเก้าห้า
คนขับล่ะ
คนขับสามร้อย
โอ้โหถึงว่าล่ะมันแรงเหลือเกิน
บวกไว้กระท่อมมาอีกบวกน้ำนอกอีกห้าร้อยแรงมาเลย
<laughs>
รถคันนี้ผมเดี๋ยวมามาไม่ขาด
ฮะ
สุดยอดสุดยอดหนาแล้วลูก
รถคันไหนสิขาดเครื่องคันถึงดึงให้คันดึง
แต่คันไหนมาหัว
<laughs>
สุดยอดหล่อแล้วกัน
อ่า
เออเออดูบ้าน
รถแรงครับรถแรง เนี่ยคันนี้เนี่ยจำไว้ให้ดีนะไปเจอที่ไหนนี่ก็ พยายามจะอยู่ใกล้ครับ อยู่ห่างเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครับ <laughs> ตอนนี้กำลังถอดกันชนแล้วครับ หาที่เกี่ยวสลิง มาแล้วแทนมาแล้ว ต้องปิดถนนลากรถกันเลยทีเดียวแล้วครับ เมกาชมพูนี่ก็ไปเทอีกที่หนึ่งครับ
ไอ้ยูทูบเบอร์ไว้ตัวไหน
ฮะ
เป็นอาจารย์เป็นได้ดีสุดเลย
หัวให้ยกดูซะ มันกูแห้งมันกินลงผิดหมดน่ะ
บอบอขั้นอื่นขั้นอื่นจ้านิ่งไว้ขั้นอื่น ให้เบียร์หน่อยโชว์ผู้เดียว
โอ้ยผมว่าดึงรถรถคันนี้ดึงคันเหลืองอีกเนี่ยฟงดองไปขาดถนนเลย
ขั้นเหลืองพงหรือขั้นขั้นขาวพง
คันเหลืองฟงขาดถนนเลย
บ้าโถ
โอ้คืออะไรหนุ่ย กูค่อยๆหนึ่งว่าจะออกแห้งซ้ำมันขึ้นแล้ว
บ่เคยเห็นไอ้ผิดหวังอีทีเนาะเบียร์น้อยไปอยู่เฉยกระซัง
ของแก่เลยเนี่ย
เออ
คนดีของสังคม
เอาดี
<laughs>
นี่เราไปนวดกัน
บอกไว้อีกแล้ว เดี๋ยวเรียกกูไปเขาบ้านอีก เดี๋ยวเมียผมไปเขาบ้าน
เป็นอย่างก่อน
ไม่มีครับ
ถ้าทำงานเหนื่อยๆแล้วเราไปที่ไหน
นวด ไปนวด
มีมีที่นวดประจำใช่ไหม
โอ้โหเยอะแยะสาขา
ไปคนเดียวหรือว่าเอาพวกทีมงานไปด้วย
ไปคนเดียวไปคนเดียว
เราจะเอาทีมงานไปด้วยเราต้องไปคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานมันจะไปพูดในเฟซอ่ะผมเกมเรื่อยไง
อ๋อ
บางทีก็ไม่ได้เข้าบ้านนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเสียหายใช่ไหม
ครับบางทีก็นอนหน้ารถเป็นอาทิตย์
เพราะ
พวกไปเสี่ยวกันเต็มเลยในเฟซโพสอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs>
ประกาศเนี้ย รถคันนี้เป็นรถเสียเบียร์ได้โอเมนรถเสียเจ้ยบางสิ
เสียยังก่อน
เอา เสียเจ้ยบางสิ
เออเบียร์น้อยนี่เขามีสองตัวตนเนาะ
เออ
เออนั่นแหละผมก็เอ้า
เอาอันนี้ลูกน้องเขานั่นเท่าแก
<laughs>
เบิ่งไว้ครับนี่ครับเจ้าของรถครับ
เบียร์
นี่ตัวจริงเนาะ
แมนคนจังไรเลยนี่
อันนี้เบียร์น้อย
เบียร์เบียร์น้อยโพสปั๊บแป๊บนึงทางงนประมาณห้านาทีสิบนาทีทางงนก็โพสเหมือนกัน
ทุกทุกคำพูดก็จะไปโผล่อยู่สอง
แมนด้วยหุ่น
เออ
เมื่อนั้นขี่รถลงทางปวดว่าของขาดเมื่อนั้นก็พูดของขาดเนาะ
<laughs>
เรียนยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกยัง
ต้องไปไหนคุณ
เอายกไว้ไว้ขาดครับเนี่ยครับ ร่างเดียวก็เปิดไปเลย
เอาละครับออกมาแล้วครับ
แค่เราแค่ของไม่ได้เขาดีเราครับแค่
คุณเอาไอ้สลิงไว้นี่ก่อนอะไรเนี่ย
จับตาดูให้ดีแล้วครับ ดูที่คันเหลืองจะขาดครึ่งอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ข้างหลังก็จะเป็นแท็กเตอร์คูโบต้านะครับดันตูด แล้วก็ข้างหน้าเนี่ย เบียร์น้อยครับ จะลากโหดให้ดูครับ โอ้ บิ๊กบิ๊ก
ยังว่านี่ละคนเดียวคนเดียว
สุดยอดเลย
น้องคนล่อเนาะมันจะไม่รถเสียเชย
แม่งก็ยกล้อเลยวะ
รถรถเสียเชยยังล่อเลยว่ะ
<laughs> สุดยอดสุดยอดแรงมากไปไปไป
ถอยลงตรงแง่จะถอยเสียงเลย
เอาไม้ตั้งหลักไม้
ยกล้อเลยว่ะ ได้เลยว่ะ
ตั้งรับไม้ครับ การจราจรค่อนข้างติดขัด คราวนี้มีเท่าไหร่เหยียบให้หมด เหยียบเลย ไม่รอดครับ ไม่รอด เอาเทเลย เอาละครับ ปลอดภัย เทแล้วออกได้